ละครเรื่องบุหลันมันตรา อี พี ที่ ยี่สิบห้า ออกอากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา ทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด อยุธยาระส่ำ โอ ตรอมใจรักจากยีน สดเหล้าย้อมใจ นิวห่วงหวั่นอาการหนัก อยุธยาระส่ำ โอ ตรอมใจรักจากยีน สดเหล้าย้อมใจ นิวหวั่นห่วงอาการหนัก เข้มข้นจนไม่สามารถพลาดได้แม้แต่ตอนเดียว สำหรับละครเรื่องบุหลันมันตรา ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ในเครือ อาร์ เอส Group โดยเฉพาะ อี พี ที่ ยี่สิบห้า กับเรื่องราวสุดโกลาหล เมื่อว่าที่ผู้ปกครองบ้านเมืองอย่าง โออนุชิตสพันพงศ์ เกิดเรื่องกระทบใจอย่างหนัก ทั้งบิดาไม่เชื่อใจ และยังโดนคนรัก ยีนเกวลินศรีวรรณาหักหลัง งานนี้เลยต้องไปพึ่งน้ำเมา ซดย้อมใจจนไม่เป็นอันทำงาน งานนี้นิววงศกรปรมัตถากร ทหารเอกคู่ใจ อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ ว่าจะกระทบสุขภาพจนเกิดเรื่องเศร้า โดยเป็นฉากที่วังหน้าโอ ดื่มเหล้าหนักมากติดต่อกันเป็นเวลานาน สาเหตุก็เป็นเพราะเรื่องที่รุมเร้า ทั้งเสด็จพ่อทรงไม่เชื่อพระทัย และคนรักอย่างสนมยี่สุน ยีนก็ได้มาหักหลัง เพราะอดีตสนมจวง น้ำหวาน ได้มาแฉว่าแท้จริงแล้ว สนมยี่สุนคือตัวการในการวางแผน เรื่องของการทำเสน่ห์ ออกจันที่คอยเป็นห่วงอาการของวังหน้าก็จับสังเกตอาการว่ามีท่าทีแปลกไป ส่วนวังหน้าก็ยังคงดื่มเหล้า อาการแย่ลงทุกวัน เพ้อพูดกับตัวเองในกระจก นอนร้องไห้เจ็บปวดในความช้ำ จนหมอหลวงต้องเข้ามารักษาอาการ โดยเบื้องหลังฉากนี้เป็นฉากหินสำหรับโอ ที่ต้องแสดงอาการทั้งคลั่ง เจ็บและช้ำ ที่ถูกคนรักหักหลัง แม้แต่คนในครอบครัวก็ยังไม่ไว้ใจ ซึ่งโอก็ได้ใส่ดีเทลและรายละเอียดในการแสดงแบบจัดเต็มไม่ให้เสียชื่อ เรียกว่าน้ำตามาตั้งแต่ซักซ้อมคิวต่อบทกันเลยทีเดียว ด้านนิวเองก็ต้องแสดงความช้ำไม่แพ้กัน เพราะเรื่องวังหน้าหรือโอเปรียบเหมือนกับพี่ชายของตนที่ตนรักและเคารพมาก งานนี้นิวถ่ายทอดอารมณ์ผ่านทางสายตาได้อย่างลึกซึ้ง ถึงแม้ว่าบทพูดไม่เยอะ แต่ inner นั้นบอกเลยว่าถึงแน่นอน ส่วนยีนในฉากนี้มีหลายอารมณ์ด้วยกัน ทั้งอารมณ์ตกใจในสภาพของโอ และอีกอารมณ์ก็เสียใจน้ำตาไหล งานนี้ด้วยความที่บทของยีนเป็นบทที่มีความยาก ต้องแสดงออกมาว่าดี ทั้งที่ลึกๆก็หวังเอาตัวรอด ต้องรอดูว่ายีนจะถ่ายทอดฉากนี้ออกมาได้ดีขนาดไหน และจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เมื่อว่าที่เสาหลักของอยุธยาเริ่มระส่ำ ศัตรูที่หวังแย่งชิงอำนาจจะใช้ช่องทางนี้ในการเดินเกมแบบรวบรัดตัดตอนหรือไม่ แต่อย่าลืมว่าทีมออกจันก็ยังมีบัวและคนอื่นๆที่เป็นระดับหัวกะทิ คอยขัดขวางไม่ให้คนชั่วทำการสำเร็จได้แน่นอน เตรียมลุ้นกันได้ในละคร บุหลันมันตรา อี พี ที่ ยี่สิบห้า ออกอากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด